สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับรายการบุรินทร์ยินดีเพลิน วันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาวาดรูปตัว Boyfriend กันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือเจ้าตัว Boyfriend
สุดยอด
ซึ่งเจ้าตัว Boyfriend นะครับผมขอบอกคนที่กำลังจะโหลดมาเล่นก่อนนะครับว่า Boyfriend นะครับผมก็คือตัวของเพื่อนๆนะครับผมที่โหลดมาเล่นกันนะครับผม เพื่อนๆนะครับผมจะได้ตัวละครสุดเท่น่ารักนะครับผมแบบนี้มาเล่นกันในเกม Friday Night Funkin' นะครับผม ซึ่งเจ้าตัว Boyfriend นะครับผมเวลาเรากดเริ่มเนี่ยเขาจะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่ง Boyfriend นะครับผมก็ต้องไป แข่งตั้งแต่ week ที่1ถึง week ที่6เลยนะครับผมของเกม Friday Night Funkin' นะครับผม แล้วก็ Boyfriend นะครับผมจะถูกเอาไปทำเป็น mod ต่างๆ มากมายนะครับผมเช่นเปลี่ยน Boyfriend ตัวนี้นะครับผมให้กลายเป็น Among Us เอามาร้องเพลงแทน หรือเปลี่ยนจาก Boyfriend ตัวนี้นะครับผมให้กลายเป็นวิตตี้น้อยนะครับผมมาร้องเพลงแข่งกับวิตตี้ที่ตัวโตกว่านะครับผม ซึ่งก็จะมีการแบบโดนเปลี่ยนไปเยอะนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็จะมีการโดนเปลี่ยนนะเป็น mod ต่างๆนะครับผม แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Boyfriend นะครับผมก็ถ้าใครชอบนะครับฝาก Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะกันแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันเลยครับ